อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวสิได้นอนนะครับ มื้ออื่นเช้าตื่นประมาณตี 2ตี 3นะครับ เพื่อที่จะไปตลาดไอ้เช้าหนองก้างปลาจะเป็นจั่งใดพี่น้อง
6 โมงแล้วว่าสิตื่นตี 3
10 นิ้วน้อยๆของกระผมครับขอกราบลงกลางเอิกกลางใจครับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคอนเทนต์นี้สำหรับชีวิตพ่อค้าครับ เป็นอีกหนึ่ง EP เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ครับ EP แรกครับที่จะกลับมาเก็บบรรยากาศในการเดินทางขายของของผมนี่แหละนะครับ ในมื้อนี้ครับผมจะพาพี่น้องไปขายของตลาดใดครับฝากพี่น้องติดตามรับชมรับเบิ่งในคอนเทนต์นี้ดีๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจทางช่องอินดี้เมืองแสนแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีมิตรสหายนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคอนเทนต์นี้ครับสำหรับรายการชีวิตพ่อค้านะครับ ทางช่องอินดี้เมืองแสนนะครับมื้อนี้ครับโดนนานพอสมควรนะครับ ที่ผมบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ลงทางช่องอินดี้เมืองแสนเลยนะครับมื้อนี้ผมก็จะเดินทางไปขายของนะครับ แล้วเป็นการใช้ชีวิตพ่อค้าที่แบบร่อนเร่พเนจรนะครับ ขายของแล้วก็นอนปั๊มนอนปั๊มแล้วก็ขายของนะครับ จะเป็นยังไงพี่น้องติดตามคอนเทนต์นี้ให้ดีๆแล้วครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปขายของอยู่ไสนะครับ ตลาดอีหยังครับ ติดตามนะครับ ติดตามนะครับสำหรับชีวิตพ่อค้านะครับ คนเดียวเที่ยวตะเวนขายของ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ในระหว่างทางในการเดินทางกันแล้วกันนะครับ เฮากะมาคุยกันตามตรงนะครับ ถนนเส้นนี้ผมใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ในการที่ใช้เส้นถนนบ่รู้จักเมื่อกี้บ่ได้จำหมายเลขถนนนะครับ แล้วตอนนี้ผมกำลังขับรถไปทางมุ่งหน้าไปทางสัตหีบนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงซอยวอวินนะครับ จะไปตลาดแถวๆนั่นล่ะ แถวๆปลวกแดงนะครับ แถวๆศรีราชาเอ้ยแถวๆน่าจะเป็นปลวกแดงสะพานซีนะครับ ที่ผมจะเดินทางไปขายของนะครับ พี่น้องบรรยากาศจะเป็นที่ไหนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปพ้อกันอยู่ตลาดกันเลยนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเดินทางกันก่อนนะครับ สวยแล้วสวยแล้ว อันนี้ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายตรงแยกนี่แยกบ่อวินนะครับ ตรงสภ.บ่อวินนะครับก็ขับ ลงไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะนะครับ ตามเส้นนี้ตรงไปเลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนไปฮอด ตรงตลาดนัดสะพาน4นะ ตรงนี้ก็มาพ้อเขาเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งนะครับ ของคาราบาวนะครับนี่ครับพ้อตลาดนัดสะพาน4นะครับเลยไปนิดนึงนะครับ ก็จะ เลี้ยวซ้ายนะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับก็มา เลี้ยวขวาตรงคอสะพานหม้องนี้นะพี่น้องเนาะ ขับมาเรื่อยๆครับ ก็จะพ้อตลาดเก่านะครับ ตลาดประจำสำหรับตลาดคุณแม่ทองดีหรือว่า ตลาดคอสะพานนะครับ พอมาฮอดครับผมก็ลงนะครับย่างงงๆมึนๆนะครับ ไปหาไอ้ ผู้จัดล็อกนะครับ ว่าจะถามว่า จะให้ผมลงหม้องใดขายหม้องใดนะครับ มาหลายรอบก็ไปถามหลายๆรอบคือเก่าและคือหลังครับ ย่างไปรอบแรกก็หาบ่พ้อครับก็ต้องย่างไป2รอบ3รอบ จนกว่าจะพ้อนะครับลุงผู้ที่เพิ่นจัดล็อกนะครับ จัดตลาดนัด คุณแม่ทองดีหม้องนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ตลาดก็เป็นประมาณนี้ครับ ตลาดบ่ใหญ่ครับ ตลาดน้อยๆมื้อนี้คิดว่า จะมาฟันนะ <laughs> ปกติวันอังคารนี่ขายดีครับ มามื้อนี้สิเป็นจั่งใดพี่น้อง ติดตามรอลุ้นเบิ่งนะครับ ได้ล็อกหม้องใดแล้วจั่งว่ากันนะครับเนาะ ได้ล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้งร้านก่อน ตั้งร้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจึงคุยกัน บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับบ่ได้ถ่ายทำนะเพราะว่า บ่มีตากล้องนะครับ ก่อนตั้งร้านนะครับ เพราะว่าตั้งผู้เดียว โอเคนะครับ บรรยากาศขายของในมื้อนี้บ่ได้บันทึกภาพนะครับ ไม่ได้ ทำอะไรไว้เนื่องจากหลายปัจจัยครับวุ่นวายพอสมควรเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เลยบ่ได้บันทึกภาพในการเปิดร้านขายของนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปก็แล้วกันว่า ผมขายของในมื้อนี้เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องเนาะนะครับผม ครับสำหรับ ยอดขายอยู่ที่ตลาดแม่ทองดีนะครับ สำหรับวันที่1พฤศจิกายนนะครับไอ้พ.ศ. 65นี้เนาะพี่น้องเนาะ ยอดขายมื้อนี้นะครับค่อนข้างว่าจะมาแบบ ฟันเละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของเละ
ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของเละนะครับ ขายไป
ขายไปแค่1,000กว่าบาทนะครับ อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวสิได้นอนนะครับ มื้ออื่นเช้าตื่นประมาณตี 2ตี 3นะครับ เพื่อที่จะไป ตลาดไอ้เช้าหนองก้างปลาจะเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยว เราก็มาลุ้นกันนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับนอนก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์พี่น้องยามมื้อเช้านะครับเอามาพ้อกันคืนนี้นะครับ นอนก่อนนะครับ
สวัสดียามมื้อเช้าครับ 6 โมงแล้วว่าสิตื่นตี 3
นัดหมู่ไว้ว่าจะไปขายของตี 3แต่ดันตื่นบ่ได้ครับ ตั้งนาฬิกาปลุกกะผิดกะผลัดกะผอยไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ก็บ่ได้ออกซั้นตั่ว <laughs> โอ้ยนะครับ มันก็ตื่นบ่ได้นี่ล่ะนะครับสำหรับการใช้ชีวิตนะครับ ชีวิต ร่อนเร่พเนจรในการขายของแถวภาคตะวันออกครับ เช้านี้อากาศเย็นนะ เย็นแบบโคตรโคตรนะครับ ถ้าไปขายของตลาดเช้านะครับ ผมว่า ค่อนข้างจะดี แต่นี่ล่ะคือสำคัญผมตื่นบ่ได้นะครับ ก็ จำเป็นและจำใจนะพี่น้องเนาะ ต้องอดการขายเช้าไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ร่างกายบ่ตอบสนอง ตื่นเช้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เราก็ เฮ็ดแบบนี้นะครับ ขายของตอนแลงไปก่อนนะครับ จนกว่าร่างกายจะกลับมาปกติเพิ่นว่าครับ อากาศเย็นนะ เย็นแบบโคตรโคตรเลยพี่น้อง หนาวแบบ ถ้าไปขายของตลาดเช้ามื้อนี้ค่อนข้างจะดีนะ แต่มันตื่นบ่ได้นั่นติล่ะ เรื่องของเรื่องอะครับ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟก่อนนะครับ ขออนุญาตยามซื้อกาแฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ผมตื่นแล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟันเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็นี่ล่ะอีกหนึ่งภารกิจ ย่างเข้าเซเว่นหาซื้อกาแฟนะครับ เพื่อที่จะมา ชาร์จมาเติมพลังให้มี สติสตังค์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ เพื่อที่จะ ทำภารกิจต่อในมื้อนี้สำหรับการที่ ตระเวนหาขายของครับ ในช่วงนี้ EP นี้ครับ ตระเวนขายของแถวนี้ละนะครับ ชลบุรี ศรีราชา พัทยา ระยอง แถวแถวภาคตะวันออกนี่ละ <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้อง
แล้วนะครับ เราก็ต้อง ย่างออกจากปั๊มนี้ไปแล้ว ประมาณ7 โมงนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปหาตลาดต่อไปนะครับ ในการขายของพี่น้อง อากาศ
พี่น้องเนาะมันต้องยอมรับอากาศที่แบบโคตรเย็นเยือกๆนะในมื้อนี้นะครับ
แย่
<coughs> แล้วก็ บรรยากาศมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมจะไปขายของนะครับสำหรับไอ้ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนำกันนี่นะครับชวนนะครับไปตลาดแถวสัตหีบนะครับเขาเรียกว่าตลาดแยกเจนะพี่น้อง บรรยากาศมันจะเป็นจั่งใดนะครับตอนนี้ผมก็ตอนนี้ประมาณ6 โมง 7 โมงนะครับกะว่าจะเดินทางไปให้มันอยู่ไกลๆก่อนนะครับ ไกลตรงตลาดแยกเจก่อนนะครับแล้วก็ จัง ไปหาพักรถหม้องหั้นก่อนหาหยังกินก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปตลาดแยกเจประมาณเที่ยงๆนี่ล่ะนะครับ ก็เส้นทางจากนี้ที่เดินทางไปก็ประมาณ 40-50 นาทีนะครับเส้นทางก็ประมาณ50 กิโลนะเพิ่นว่า เอาละนะครับว่าไม่ว่าไกลว่าไกลจั่งใดก็ลองไปเบิ่งครับเพื่อมันดีนะครับเพื่อมันได้ยอดซั่นตั่ว นะครับมื้อวานก็ยอดก็โอ้ยนะครับ1,000 กว่าบาทนะ ก็รู้สึก ตามนั้นล่ะนะครับเพราะว่า <coughs> มัน หลายอย่างกับตลาดมันอยู่ตลาดคุณแม่ทองดีผมขายมานี่ก็ โอ้ ใช้เวลาในการขายโดนนะครับแล้วก็ มันจำเจแล้วนะครับลูกค้าก็เริ่มจะ บ่ตอบรับสินค้าของเราแล้วก็เลยโอเคครับเดี๋ยวเราก็สิเปลี่ยนตลาดใหม่ลองเบิ่งครับว่าจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ผมนำครับกับการใช้ชีวิตพ่อค้านะในการเดินทางขายของในการพักนอนปั๊มนี่แหละครับนี่คือวิถีชีวิตพ่อค้า คนขายของแบบผมนี่แหละนะ <laughs> เนาะนะครับไม่ว่าชีวิตมันจะแย่แค่ไหนครับผมก็ยังจะยืนหยัดต่อสู้นะครับ กับการใช้ชีวิตแบบสไตล์ของผมนี่ต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยการที่ ท้อได้ครับแต่ไม่ถอยท้อได้แต่ไม่หยุดนะครับมันก็ต้อง ย่างนะครับแม้จะเดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ก็คลานเอานะครับให้มันไปถึงเส้นชัยก็แล้วกัน ถึงวันนี้จะยังไม่ถึงเส้นชัยแต่วันนี้เรายังก้าวเข้าไป นะครับ ใกล้เส้นชัยมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งครับเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ
ก็ตอนนี้เที่ยงกว่าๆเที่ยงครึ่งนะครับ อีกประมาณจัก10-20 นาทีเดี๋ยวผมก็สิย่างไป ตรงล็อก ตรงคนจัดล็อกนะครับ แล้วก็ ไปขอล็อกนะครับสำหรับคนที่เพิ่นชวนมาเพิ่นยังมาบ่ฮอดนะครับ เพิ่นก็ฝากให้ผมนี่นะครับ หาล็อกให้เพิ่นนำก็ น้องจะบ่พลาดคอนเทนต์ต่อไปนะครับ เพียงแค่กดติดตามทางกลางนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องอินดี้เมืองแสนนะครับขอบคุณครับ